นั่นคือลูกสาวของฉัน ฮัมเบิร์ตตกตะลึงเขาไม่เคยเห็นใครมีเสน่ห์เท่านี้มาก่อน เอวบางและขาที่ยืดหยุ่นของฮัมเบิร์ตทำให้เขาหลงใหล Lolita ก็สังเกตเห็นดวงตาของเขาเธอเงยหน้าขึ้นแล้วยิ้ม เขาหลงเสน่ห์มากจึงตัดสินใจเช่าบ้านหลังนี้ทันที ฮัมเบิร์ตเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยเกี่ยวกับประสบการณ์ชีวิตในชนบท เขาตกหลุมรักหญิงสาวที่เพิ่งอายุ สิบแปด ปีโดยไม่คาดคิด หลังจากมาถึงที่นี่ฮัมเบิร์ตก็เดินตาม Lolita ไปทุกย่างก้าว สวัสดีทุกคนฉันคือหนังเรื่องโปรด HD และ Lolita ก็ค่อยๆตอบสนองต่อความสนใจของเขา เด็กผู้หญิงคนนั้นมักจะเดินผ่านเขาและจงใจเหยียบกางเกงของเขาด้วยซ้ำ และวันหนึ่งพวกเขาก็ตัดสินใจท้าทายกัน วันนั้นขณะที่ฮัมเบิร์ตกำลังเขียนต้นฉบับ Lolita ก็เข้ามาในห้องของเขา เธอไม่รู้ว่าเธอกำลังคุยกับฮัมเบิร์ตโดยตั้งใจหรือโดยบังเอิญ ฉันเห็นเธอยืนขึ้นและเดินไปหาเขา จากนั้นการนั่งตัวตรงบนตักของฮัมเบิร์ตทำให้เขารู้สึกประหม่าเล็กน้อย Lolita กดหมากฝรั่งลงบนกระดาษของฮัมเบิร์ตแล้วมองเขาอย่างเสน่หา ฮัมเบิร์ตยังยิ้มให้เธออย่างเสน่หา เธอบอกว่าเธออยากเห็นสิ่งที่น่าสนใจในตัวฮัมเบิร์ต ฮัมเบิร์ตถามว่านั่นคืออะไรและจากนั้น ฮัมเบิร์ต แต่ในขณะนั้นแม่ของ Lolita ก็มา Lolita หันหลังแล้ววิ่งหนีไป เมื่อแม่ของเขาเข้ามาใกล้มากขึ้นเรื่อยๆฮัมเบิร์ตก็ดึงหมากฝรั่งออกจากกระดาษอย่างกังวลและยัดมันเข้าไปในปาก ผู้เป็นแม่ถามว่าลูกสาวของเธอรบกวนฮัมเบิร์ตหรือไม่ เขาบอกว่าไม่ คุณแม่สนุกกับการพูดคุยกับฮัมเบิร์ต บางครั้งเธอก็ชวนฮัมเบิร์ตให้นั่งบนชิงช้ากับเธอ แต่ Lolita มักจะเข้ามาขวางและจงใจแยกพวกเขาออกจากกัน หญิงสาวกลายเป็นคนผิดศีลธรรมต่อหน้าฮัมเบิร์ตและยังพูดถึงความฝันในการเต้นรำของเธออีกด้วย แม้กระทั่งถอดเหล็กจัดฟันของเธอออกแล้วโยนมันลงในแก้วของฮัมเบิร์ตในขณะที่แม่ของเธอกำลังดื่มไวน์ ฮัมเบิร์ตฉวยโอกาสที่แม่ของเขาไม่สนใจหยิบมันขึ้นมายัดกลับเข้าไปในปากของ Lolita Lolita ซุกตัวอยู่ในอ้อมแขนของฮัมเบิร์ตอย่างกระตือรือร้นและแม่ของเธอไม่ชอบสิ่งนั้นเลย เธอโยนตุ๊กตาของหญิงสาวทิ้งไปเพื่อที่เธอจะได้เข้านอนได้อย่างรวดเร็ว แต่เมื่อโลลิไปแล้วฮัมเบิร์ตก็อยากจะจากไปด้วย ดวงตาของเขามองตาม Lolita และเห็นเธอแกว่งไปรอบๆห้องอย่างดุเดือด ผู้เป็นแม่ไม่อยากให้เธอรบกวนชีวิตของฮัมเบิร์ตเธอจึงส่งเธอไปค่ายฤดูร้อน แน่นอนว่า Lolita ไม่อยากไปแต่ก็อดใจไม่ไหวจึงขึ้นรถไป ฮัมเบิร์ตมองลงอย่างกังวลจากชั้นบน ทันทีที่เธอขึ้นรถเธอก็เห็นร่างของฮัมเบิร์ตอยู่ชั้นบน ฉันเพิ่งเห็นเธอรีบวิ่งกลับบ้านไปหาฮัมเบิร์ต ฮัมเบิร์ตมองด้วยความคาดหวัง Lolita กระโดดเข้ามากอดเขา เด็กสาวจากไปและหันไปยิ้มให้ฮัมเบิร์ต นับจากนี้ไปเขาก็ตกหล่มหล่มแห่งความรัก Lolita จากไปแต่เขาไม่ไปเพราะเขาอยากรอเธอกลับมา แต่ก่อนที่ Lolita จะกลับมาก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้น ฮัมเบิร์ตได้รับโทรศัพท์ว่าแม่ของ Lolita ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ เขารีบวิ่งออกจากบ้าน เห็นผู้คนมากมายบนถนนและแม่ของ Lolita นอนอยู่บนถนน ฮัมเบิร์ตเศร้าเล็กน้อยแต่วินาทีต่อมาเขาก็รู้ว่าเขาควรทำอะไร เขาตัดสินใจตามหา Lolita และดูแลเธออย่างดี Lolita อยู่ที่ค่ายฤดูร้อนและดีใจที่ได้พบฮัมเบิร์ตอีกครั้ง Lolita ถามถึงแม่ของเธอ ฮัมเบิร์ตกล่าวว่าแม่ของเธอป่วยและต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล แต่ Lolita ไม่สนใจ เธอเปลี่ยนเสื้อผ้าทันทีในรถ ขณะที่รอให้เธอเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จฮัมเบิร์ตก็รวบรวมความกล้ากอดและจูบหัวเธอ บอกว่าคิดถึงเธอมาก และบอกว่าจะพาเธอไปเที่ยวรอบโลก ต้าเป็นอิสระจากการควบคุมของแม่เป็นครั้งแรกเห็นด้วยอย่างมีความสุข เธอถอดเหล็กจัดฟันออกอย่างเขินอายเพื่อแสดงความปรารถนาต่อฮัมเบิร์ต ฮัมเบิร์ตไม่ได้รับเงินคืนมาเป็นเวลานานแล้ว ดังนั้นทั้งสองจึงได้พักในโรงแรมแห่งเดียวเท่านั้น Lolita ไม่สนใจเรื่องนั้น ในตอนกลางคืนหลังจากที่ Lolita หลับไปเขาก็นอนอยู่ข้างๆเธออย่างระมัดระวัง เพิ่งเห็นสาวน้อยนอนกลิ้งไปมาร้อนมากนอนไม่หลับ แต่แล้วพวกเขาก็พยายามจะพักค้างคืน แต่เมื่อเวลาผ่านไป Lolita ก็ตระหนักว่าแม่ของเธอไม่ได้ติดต่อเธอมาเป็นเวลานานแล้ว มีบางอย่างเกิดขึ้นอย่างแน่นอน เธอยืนกรานที่จะคุยกับแม่ทางโทรศัพท์ จากนั้นฮัมเบิร์ตก็พูดถึงการจากไปของแม่ของเธอ Lolita นอนร้องไห้อยู่บนเตียงเป็นเวลานาน เด็กสาวตระหนักว่าคนเดียวที่เธอสามารถพึ่งพาได้ในอนาคตคือผู้ชายคนนี้ และพวกเขาเริ่มต้นการเดินทางด้วยเพียงกันและกัน Lolita มีชีวิตชีวาและซุกซนมาก ชอบนอนกินขนมอยู่หลังรถ ใช้เท้าสัมผัสฮัมเบิร์ตหรือขว้างสิ่งของใส่เขาอยู่ตลอดเวลา เธอไม่มีกฎเกณฑ์มากมายและใช้ชีวิตอย่างอิสระ ฮัมเบิร์ตยังเต็มใจที่จะตามใจเธอตลอดเวลา พวกเขาไปจากโรงแรมหนึ่งไปอีกโรงแรมหนึ่ง Lolita ชอบเวลาที่ฮัมเบิร์ตแอบระบายน้ำออกจากอ่างอาบน้ำและได้ยินเขากรีดร้องเพราะความร้อน แต่อย่างรวดเร็วเธอก็รู้สึกเบื่อที่ต้องอยู่กับฮัมเบิร์ตแบบนี้ เธอเป็นเหมือนนกคีรีบูนบุญธรรมที่ค่อยๆสูญเสียความมีชีวิตชีวาในวัยเยาว์ของเธอไป ฮัมเบิร์ตยังคำนึงถึงความรู้สึกของ Lolita เป็นอย่างมากและพาเธอกลับไปโรงเรียน แต่เขาไม่รู้ว่าเมื่อนกกลับเข้าป่าแล้วมันก็จะไม่กลับเข้ากรงอีกโดยสมัครใจ Lolita อยากเข้าร่วมชมรมเตะและชอบเด็กผู้ชายด้วย เธอต้องการเงินค่าขนมเพิ่มเติมจากฮัมเบิร์ต จากนั้นประหยัดเงินและกำจัดเขา เมื่อรู้เช่นนี้ฮัมเบิร์ตก็โกรธมาก พวกเขาโต้เถียงกันเสียงดังและฮัมเบิร์ตถึงกับตบ Lolita ด้วยซ้ำ และนี่ Lolita ระเบิดอย่างสมบูรณ์ ฆ่าฉันซะฉันจะไม่ต้องหนีอีกต่อไป ขอโทษ เธอทุบตีฮัมเบิร์ตด้วยความโกรธแล้ววิ่งหนีไปท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมา ฮัมเบิร์ตตระหนักว่าเขาเพิ่งทำร้าย Lolita จึงไปหาเธอ ในที่สุดก็เจอ Lolita ที่ร้านหนึ่ง เธอกำลังพูดด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของเธอและดูเหมือนกำลังวางแผนอะไรบางอย่าง เมื่อเห็นฮัมเบิร์ตเข้ามาเธอก็รีบวิ่งเข้าไปหาเขา บอกว่าเธอจะลืมความเศร้าในวันนี้ แต่เมื่อรอยแตกร้าวแล้วแก้ไขได้ยาก เพื่อควบคุม Lolita ฮัมเบิร์ตจึงตัดสินใจลาออกจากงานและเดินทางไปกับเธอ เขาวางแผนการเดินทางไกล ถ้าไม่เกิดอะไรขึ้นพวกเขาคงอยู่บนถนนไปอีกนาน แต่โดยไม่คาดคิดฮัมเบิร์ตพบว่าเขาถูกติดตาม วันนั้นเมื่อฮัมเบิร์ตเดินเข้าไปในร้าน ทันใดนั้นเห็น Lolita อยู่ข้างนอกและพูดคุยกับคนแปลกหน้า การควบคุม Lolita ของฮัมเบิร์ตถึงขั้นบ้าคลั่ง เขาถาม Lolita ว่าคนนั้นเป็นใครและ Lolita บอกว่าชายคนนั้นหายไป ฮัมเบิร์ตขับรถต่อไป ยิ่งเขาคิดมากเท่าไรเขาก็ยิ่งโกรธมากขึ้นเท่านั้น เมื่อมองดูสีหน้าไม่แยแสของ Lolita เขาก็ตบหน้าเธอด้วยความโกรธ นี่เป็นครั้งที่สองที่เขาเอาชนะ Lolita ได้ เธอวิ่งออกจากรถและฮัมเบิร์ตก็รีบไล่ตามเธอกอดเธอและขอโทษ แต่ช่องว่างระหว่างคนสองคนเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ พวกเขาไปที่โรงแรมอื่น Lolita บอกให้ฮัมเบิร์ตเข้าไปในเมืองเพื่อซื้อผลไม้ แต่เมื่อฮัมเบิร์ตกลับมา Lolita ก็กลายร่างเป็นเช่นนี้ ฮัมเบิร์ตถามเธออย่างกังวลว่าเกิดอะไรขึ้น เขาถามอย่างเมามันว่าคนนั้นคือใคร ฮัมเบิร์ตถูกทรมานทางจิต เขาโกรธและไม่พอใจ Lolita หลังจากการเดินทางอันยาวนานและเหน็ดเหนื่อย Lolita ก็ล้มป่วยลง เธอถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล แต่วันรุ่งขึ้นฮัมเบิร์ตได้รับโทรศัพท์จากโรงพยาบาล พยาบาลบอกว่าลุงของเธอมารับ Lolita แต่โดยพื้นฐาน Lolita ไม่มีลุงเลย จำได้ว่ามีคนติดตามเธออยู่และ Lolita ก็มักจะเรียกอย่างลับๆ ฮัมเบิร์ตรู้สึกเหมือนท้องฟ้ากำลังจะถล่ม ฮัมเบิร์ตรีบตรงไปโรงพยาบาลและชนหลายสิ่งหลายอย่างระหว่างทาง เขาเข้าไปในโรงพยาบาลและพบว่าห้องว่างเปล่า เขาถามพยาบาลที่มารับ Lolita ฮัมเบิร์ตโวยวายและแพทย์ต้องร่วมมือในการทำให้เขาสงบลง หลังจากออกจากโรงพยาบาลเขาก็ค้นหา Lolita อยู่นานแต่ก็ไม่พบอะไรเลย การสูญเสีย Lolita ไปดูเหมือนเขาจะสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างไป ครั้งหนึ่งเขาเคยอุทิศทุกสิ่งทุกอย่างให้กับ Lolita การดำรงอยู่ของเธอก็เหมือนกับชีวิตที่สองของเขา แต่ตอนนี้มันหายไปแล้ว ฮัมเบิร์ตกำลังทำความสะอาดรถและพยายามลบความทรงจำของเขา สามปีต่อมาเขาได้รับจดหมาย มันมาจาก Lolita เธอบอกว่าเธอแต่งงานแล้วและตั้งครรภ์และต้องการขอเงินจากฮัมเบิร์ต ปัจจุบันเธอมีชีวิตที่น่าสังเวช ฮัมเบิร์ตพบที่อยู่ต้าจากจดหมาย ประตูเปิดออกเด็กสาวที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นเหมือนดอกไม้บัดนี้กลับกลายเป็นเหมือนใบไม้แห้ง เธอผอมซีดและตั้งครรภ์ด้วยซ้ำ แต่ฮัมเบิร์ตตระหนักว่าเขายังรัก Lolita อยู่ แม้ว่าชีวิตจะพรากศักดิ์ศรีของเธอไป แต่สุดท้ายแล้วความรักก็ยังคงเป็นความรัก ฮัมเบิร์ตถามเธอว่าทำไมเธอถึงจากไป LOLITA บอกว่าเป็นเพราะผู้ชายที่ทำให้เธอทำอะไรก็ตาม ฮัมเบิร์ตจึงถามเธออย่างระมัดระวังแล้วคุณล่ะ LOLITA ไม่ตอบแต่คำตอบนั้นชัดเจน ฮัมเบิร์ตถาม LOLITA ว่าเธออยากจะไปกับเขาไหมเหมือนคว้าความหวังสุดท้ายของความรัก แต่ LOLITA ปฏิเสธ ฮัมเบิร์ตให้เงินที่เขานำติดตัวมาให้เธอ นั่นคือเงินออมทั้งหมดของฉัน LOLITA ยื่นมือออกไปอย่างมีความสุขแต่ถูกฮัมเบิร์ตหยุดไว้ เขาขอร้องให้เธออย่าแตะต้องเขา ถ้าคุณสัมผัสฉันฉันจะตาย ฮัมเบิร์ตจากไป ก่อนออกเดินทางเขาขอให้เธอลืมความเจ็บปวดที่เขาได้ทำกับเธอ LOLITA ยืนอยู่ที่ประตูเพื่อไล่เขาออกไป ฮัมเบิร์ตมองเธอจากระยะไกล เธอดูเหมือนเป็นเด็กสาวที่ร่าเริงอีกครั้ง ในที่สุดฮัมเบิร์ตก็ไปบ้านชายคนหนึ่ง เขาคือคนที่พา LOLITA ไปฮัมเบิร์ตก็ยิงเขาตาย เมื่อเผชิญหน้ากับการไล่ล่าของตำรวจฮัมเบิร์ตก็ขับรถคลาสสิกคันนี้อย่างใจเย็น ในมือของเขาเขาถือคลิปที่ LOLITA ทิ้งไว้ เขาไม่มีเจตนาที่จะหนี ตอนจบของเรื่อง ฮัมเบิร์ตเดินตามลำพังผ่านหญ้าป่า เสียงหัวเราะของเด็กๆดังก้องมาจากตีนเขา ฮัมเบิร์ตรู้สึกเศร้าทันที ความเศร้านี้ไม่ใช่ว่าคุณไม่ให้อภัยรอบตัวคุณแต่คุณไม่ได้อยู่ในเสียงหัวเราะนี้ จริงๆแล้วฉันมักจะมีอารมณ์ที่ไม่ดีต่อสุขภาพอยู่เสมอ ความสัมพันธ์แบบนี้จะไม่โชคดี มันก็เหมือนดอกไม้ยิ่งสว่างก็ยิ่งร่วงโรยเร็ว แทนที่จะหยิบมาเก็บไว้เองให้หยุดและสังเกตดู บางทีความปรารถนาจากใจอาจเป็นสิ่งที่โรแมนติกที่สุดที่คุณสามารถมอบให้กับคู่รักของคุณได้ ศาสตราจารย์ฮัมเบิร์ตหลงใหลในเสน่ห์ของ LOLITA ความสัมพันธ์มีความซับซ้อนตั้งแต่การล่องไปจนถึงการทดลองและความขัดแย้งเมื่อ LOLITA สูญเสียแม่ของเธอไป ฮัมเบิร์ตรู้สึกสิ้นหวังเมื่อ LOLITA จากไปและชีวิตของเธอเปลี่ยนไป ความปรารถนาที่จะค้นพบใหม่นั้นโรแมนติกและเศร้าแสดงความเสียใจและสูญเสียเกี่ยวกับความสัมพันธ์ในอดีต ชีวิตของฮัมเบิร์ตดำเนินต่อไปด้วยความเสียใจและจบลงด้วยการที่เขาต้องเผชิญกับผลที่ตามมาจากการกระทำของเขา ขอขอบคุณสำหรับการฟัง ทุกคนกดไลค์และกดติดตามเพื่อรับชมตอนต่อไปด้วยนะครับ